ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด มีคนถามมาเยอะเลยครับว่าทำอย่างไรให้ร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดีภูมิคุ้มกันดีครับ Beauty Talk by หมอหนุ่มวันนี้คุยเรื่องของการทำอย่างไรรวมทั้งเรื่องของอาหารเสริมกินอะไรเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายครับเนื่องจากว่าเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว คุณบอลเชิญยิ้มเข้ามาที่คลินิก ซึ่งอีก1วันให้หลังก็มีข่าวประกาศออกมาว่าคุณบอลติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอเองก็กำลังประชุมอยู่หลังบรรยายเสร็จปุ๊บรีบเลยนะครับติดต่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไงเพราะว่าคุณบอลติดมาเราก็ต้องทำการตรวจถูกไหมครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เกิดการติดไปถึงคนรอบข้างแล้วก็คนไข้ด้วยก็เลยประกาศปิดคลินิกทำการกักตัวพนักงานทุกคน 14 วันแล้วรวมทั้งตัวหมอเองตอนที่เรากักตัวเนี่ยก็อยากจะตรวจให้สบายใจก่อนนะครับว่า positive หรือเปล่าคิดอยู่แล้วครับว่า 2-3 วันผลอาจจะยัง negative อยู่แต่ก็ต้องไปตรวจเพื่อความสบายใจก็ปรากฏว่าผลออกมาหลังจากนั้นเนี่ยออกมาเป็น negative จากที่ทำกักตัวพอดีว่าได้รับ set kit อันนึงมานะเป็น set kit เกี่ยวกับเรื่องของตรวจ antibodies เป็น anti IgG กับ IgM ต่างกันยังไงคือถ้าเป็น IgG เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเคยได้รับเชื้อโควิดหรือเปล่าอาจจะหายไปแล้วก็ได้ก็ยัง positive อยู่นั่นคือ IgG แต่ถ้าเป็น IgM เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าเพิ่งได้รับเชื้อมาไม่นานนะครับก็รอจนกระทั่งใกล้ๆ14 วันนะครับก็ตรวจเองที่ตอนในคอนโดที่กักตัวเองเนี่ยนะครับก็โดยการเจาะเลือดตัวเองแล้วก็ดูดเลือดไปตรวจนะครับแล้วก็ไปใส่ตัว kit แล้วก็ดูก็ปรากฏ negative นะช่วงประมาณวันที่ 13 ก็เลยไปตรวจอีกทีหนึ่งอันนี้ไปตรวจ PCR นะครับเพื่อความมั่นใจผลออกมาก็คือ negative ก็คือสบายใจได้ว่าไม่เป็น แล้วระหว่างนี้เราร่างกายแข็งแรงปกติดีเพราะฉะนั้นก็มีคนถามมาว่าเฮ้ยโชคดีมากเลยเพราะว่าตอนที่ระหว่างที่ทำให้กับคุณบอลเนี่ยต้องจากทำเลเซอร์นะครับคือถึงแม้จะใส่แมสก็จริงแต่พอดีไปดูรูปตอนที่เรากำลังทำอยู่ปรากฏว่าแมสมันหลุดลงมาทำให้โผล่จมูกด้วยแล้วค่อนข้างใกล้กับหน้าของคุณบอลด้วยแล้วก็ระหว่างทำไปก็มีการพูดคุยด้วยก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีภูมิร่างกายที่ดีก็เป็นไปได้ก็มีคนถามมาว่าแล้วทำตัวอย่างไรจริงโดยส่วนตัวเองเนี่ยก็อันนี้อาจจะเป็นข้อแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมีร่างกายแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆวิธีเรื่องของการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงดีนะครับหนึ่งอาหารเสริมสำคัญมากก็เป็นกลุ่มพวกอาหารเสริมหรือวิตามินนะครับก็จะขอแนะนำวิตามิน 3-4 ตัวหรืออาหารเสริม 3-4 ตัวนี้นะครับอันที่ 1 ก็คือวิตามินซีนะครับวิตามินซีเนี่ยมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวแน่นอนอย่างเม็ดเลือดขาวเนี่ยหน้าที่ของมันอย่างที่รู้นะครับก็คือช่วยกำจัดเชื้อโรคกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่มันจะเข้ามาทำลายร่างกายเรานะครับให้แนะนำทานวิตามินซีวันละ 500-1,000 มิลลิกรัมต่อวันตัวที่ 2 คือวิตามินดีวิตามินดีเนี่ยมีหน้าที่หลายๆอย่างเลยนะครับอันนึงที่เกี่ยวข้องเลยมันไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยแนะนำว่าถ้าเราจะเลือกทานนะครับไปซื้ออาหารเสริมเนี่ยควรจะเลือกทานเป็นวิตามิน D3 นะครับไม่ใช่ D2 วิตามิน D3 จะเป็นฟอร์มที่เรียกว่า Active ทำหน้าที่ออกฤทธิ์ได้ดีกว่าวิตามิน D2 นะครับแนะนำว่าทานวันละ 1,000 ถึง 4,000 IU หรือ International Unit ต่อ 1 วัน ตัวที่ 3 ที่แนะนำนะฮะก็คือตัว zinc ช่วยในการสร้างผลิตไอตัวเซลล์พวกเม็ดเลือดขาวขึ้นมานะครับเป็นหน้าที่ของตัว zinc นะครับมีส่วนสำคัญ แนะนำว่าควรจะบริโภค zinc เนี่ยเอาโดยทั่วไปแนะนำว่าทานวันละ 15 ถึง 30 มิลลิกรัมต่อวัน ระหว่างที่เราคิดว่าอยากจะกระตุ้นเสริมสร้างภูมิก็ลองไปทานดูนะครับมีวิตามินซีนะครับวิตามิน D3 แล้วก็ตัว zinc นะครับนอกจากนี้การออกกำลังกายก็มีส่วนช่วยเรื่องของภูมิร่างกายนะครับออกกำลังกายเป็นประจำทุกๆวันนะครับถ้าอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสัก 3-4 ครั้ง 3-4 วันก็ยังดี และนอกจากนี้เนี่ยก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับถ้าเป็นไปได้นอนแต่หัวค่ำอย่านอนดึกมากเกินไป นอกจากนี้อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้หมายความว่าทำวิธีนี้แล้วภูมิร่างกายเราจะแข็งแรงพอที่จะไม่ติดเชื้อโควิดแนะนำว่าอย่างน้อยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรงแต่แนะนำว่าช่วงนี้ช่วงระบาดของไวรัสก็ควรจะต้อง1ต้องใส่แมสแน่นอนโดยเฉพาะเวลาจะออกจากนอกบ้านนะครับควรจะต้อง keep distance นะครับคือระยะห่างนะครับอย่างน้อยก็คือ 1-2 เมตรหมั่นล้างมือนะครับพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปก็ได้นะครับแล้วก็ล้างมือให้สม่ำเสมอระวังเรื่องการติดเชื้อและเมื่อออกจากข้างนอกเข้าบ้านก็ต้องรีบล้างมือหรือล้างแอลกอฮอล์สม่ำเสมอนะครับซึ่งเราก็จะได้ลดโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส COVID-19 นะครับขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ปราศจากโรคภัยนะครับแข็งแรงฝ่าฟัน COVID-19 ไปด้วยกันนะครับและยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าเห็นข้อมูลมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากจะให้ทำเรื่องอะไรแล้วพบกันสำหรับ EP หน้าครับ